เวลา 17:47 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร ทรงเป็นประธานในการเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ตามแถลงการสำนักพระราชวัง เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาทรงพระประชวร มหาเถรสมาคมมีมติแจ้งทุกวัดทั่วราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศให้คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาด้วยการสวดมนต์ทำวัดเช้าและทำวัดเย็นเพื่อถวายพระพรเป็นประจำทุกวันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป